สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เบิ่งหมอกค่ะพี่น้อง โอ้ย หมอกหลายคักค่ะพี่น้อง ตายตายตาย แนมออกไปทุ่งนาบ่เห็นหยังเลยเด้อค่ะ มีแต่หมอก <laughs> เย็นคัก ตอนนี้ 6 โมงเช้าแล้วนะพี่น้อง ยังหมอกหลายขนาด มันเปลี่ยนอากาศเนาะพี่น้อง อากาศเย็นแล้ว มา คุณแม่สิพาพี่น้องมาพับอันนี้พี่น้อง สิเฮ็ดพาขวัญนะคะ พับอะไหล่ พับอันนาค พับอันเปิดทรัพย์ไว้เนาะพี่น้อง พับเปิดทรัพย์ไว้ เพราะว่ามันหลายอย่าง เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง มันสิบ่แล้ว เฮ็ดไว้แล้วเราก็ใส่ถังไว้ เพราะว่าวันที่ 16 กะยามมื้อแลงกะผูกแขนแล้วเนาะพี่น้อง สู่ขวัญแล้วค่ะ เราก็ต้องเขี่ยวเฮ็ดให้มันอันนั่น เพราะว่ามันเฮ็ดผู้เดียว ย้านมันบ่ทันพี่น้อง เฮ็ดริ้วค่ะพี่น้อง ริ้วเปิดทรัพย์ นี่ค่ะ ริ้วเปิดทรัพย์ จะประมาณนี้พี่น้อง คุณแม่เฮ็ดบ่งามปานใดเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคุณแม่บ่ได้เฮ็ดอยู่ตลอดนะคะ โดนๆ ค่อยได้เฮ็ดเทื่อหนึ่ง เพราะว่าบ่ได้โฆษณาว่าเฮ็ดพาขวัญเนาะค่ะ <laughs> บาดนี้สิโฆษณาก่อนพี่น้อง รับเฮ็ดพาขวัญก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดสิสู่ขวัญกะมาจ้างคุณแม่เฮ็ดให้ได้เด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย เว้าไปเนาะพี่น้อง คันไกลหลายก็เฮ็ดให้กันบ่ได้ละค่ะ เฮ็ดได้แต่อ้อมแอ้มบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าคุณแม่บ่เก่งปานใด คุณแม่ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิอธิบายบ่เก่งเด้อพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ เราจะนับเนาะค่ะพี่น้อง นับว่าเราจะใส่จักอัน จักชั้น แล้วแต่สิใส่ ผู้ลางคนก็ใส่เก้า ลางคนก็ใส่เจ็ด ลางคนก็ใส่นั่น แล้วแต่อันนั่นนะคะพี่น้อง แล้วแต่อัน เปิดทรัพย์นี่เราจะเฮ็ดองค์น้อยองค์ใหญ่ซะค่ะ องค์ใหญ่เราก็ใส่หลาย องค์น้อยเราก็ใส่น้อยเนาะค่ะพี่น้อง เราพับอันข้างบน 11 ใส่ 11 ชั้น แล้วก็ค่อยมาใส่เปิดทรัพย์เนาะพี่น้อง เปิดทรัพย์นี่คุณแม่สิใส่เก้า เก้าอันนิ้วพี่น้อง อ๋อ บ่แม่นค่ะ ข้างบนใส่อันเก้า ยอดนะใส่เก้าค่ะพี่น้อง เปิดทรัพย์คุณแม่ก็จะใส่เก้าค่ะ พญานาคค่อยใส่ 11 11 แม็กเฮาก็อันบ่อยากอันนั้นพี่น้อง แม็กก็อันนั้นปักบ่ค่อยดี นับพี่น้อง 2 4 6 8 ยังอีกนิ้วหนึ่ง ครบเก้าแล้วเราก็มาพับลงต่อมาอีกสาม ครบแล้วเราก็ตัดตีนมันออกนะคะ ตัดอันออก ตัดท้ายออก จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง เปิดซับเก้ายอด ใส่เก้าดอก เก้าริ้วนะคะพี่น้อง